สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฟชจากเพจ Fresh Money นะคะ วันนี้เฟชอยู่กับคุณแก๊ปกวางสาวพาวรีวิว พี่หยวยเที่ยวทุกที่ แล้วก็พี่แตงมีตังมีบัตรบีโปรค่ะ วันนี้เรามาดูกันว่าสายบัตรเครดิตชอบใช้บัตรไหนทำอะไรกันบ้างค่ะ เริ่มจากหมวดแรกก่อนเลย หมวดเติมน้ำมันใช้ใบไหนกันบ้างคะ
UOB Mercedes ค่ะ
KTC ผ่านแอปของปตทครับ
QR Payment ของ Union Pay ครับ
QR Union Pay เหมือนกันค่ะ 10%จัดเต็ม
ห้างสรรพสินค้าค่ะ Card X Ultra Platinum
UOB Premier ครับ
UOB Premier ด้วยคนค่ะ
ใช้ UOB Premier หรือ UOB KrisFlyer แต่สุดท้ายเวลาเดินห้างพกไปทั้งกระเป๋าตังค์ทั้งหมด และดูโปรห้างด้วยว่า1,000ได้ cashback คุ้มกว่าบางที
ดูหนัง
AEON M Gen ค่ะ
UOB Lazada ค่ะ
UOB Premier ไปต้นเดือนใช้ 69 บาท พอต้นเดือนหมดแล้วค่อยมาใช้ UOB การบินไทย เราได้ 69 บาท เพราะโควต้าของการบินไทยเหลือเยอะกว่า
กรุงศรี Signature ครับ เพราะดูที่ Embassy Diplomat
ท่องเที่ยวแล้วกัน เริ่มที่ประเทศแรกครับ ประเทศญี่ปุ่นประเทศทิศการ์ด XJCB 3% ตลอดไม่ต้องคิดเยอะ
การ์ด XJCB เหมือนกันค่ะ
การ XJCB เหมือนกันค่ะ
ครับ XJCB เหมือนกันครับ
เอกฉันท์
มันเอกฉันท์มาก
เอกสารสูสีกินกันไม่ลง
กินกันไม่ลง
ค่ายอื่นต้องสู้แล้วนะคะ
ประเทศต่อไปครับ จีนAEON Union Pay
AEON Union Pay เหมือนกันค่ะ
AEON Union Pay ผูกกับ Alipay ค่ะ แล้วก็มีโปรแอป
โอ้โหแย่งตอบมาเนี้ยอย่างเงี้ย
มีโปร KTC เนี่ยสามารถใช้แอปของ KTC อ่ะสแกนจ่ายบางร้านได้ส่วนลดเลยให้ทีนี่คือ 30 หยวนลดเลย 10 หยวน คุ้มมากค่ะ
ก็ Alipay ผ่าน Union ผ่าน AEON Union Pay
อ่า
ขอเป็นหมวดร้านอาหารแล้วกันค่ะ ขอเริ่มด้วยกรุงศรี JCB เกิน 1,000 เงินคืน 3%ค่ะ
ก็จริงๆ ถ้าสังเกตนะคะ ตอนนี้ KTC มีโปรกับหลายร้านเยอะมาก แล้วเขาก็จะลดเลยทันที 5% 10%แล้วก็มีซ้อนต่อที่ 2 และคะแนนอีกต่อ ก็เลยเป็นบัตรหนึ่งที่เอาไว้ใช้ร้านอาหารบ่อยเหมือนกันค่ะ
ถ้าเกิน1,500 AEON Visa การบินไทยลด 3%ถ้าเกิน1,500
ถ้าเกิน 1,000 ก็กรุงศรี JCB ต่ำกว่า 1,000 ก็ UOB World แต้มคูณ 5
E-commerce ครับ Shopee Lazada
ก็ต้อง KBank Shopee สิครับ
KBank Shopee
กับ UOB Lazada
KBank Shopee UOB Lazada แล้วก็กรุงศรีนาว แล้วก็มี AEON Next Gen แล้วก็ ICBC Any ค่ะ
ให้ UOB World แล้วกันค่ะ
เอ้ย
ได้คะแนนคูณ5เพราะว่าพี่เฟรนให้มาครบหมดละเกือบหมดละ
จริงๆ มีซ้อนโปร ลงทะเบียนซ้อนโปรได้ cashback 2%อีกต่อ จริงๆใบนี้ก็คุ้มมาก ใช้บ่อยเหมือนกันค่ะ
เลิศมาก
ใช่ค่ะ
ไม่
ซ้อนโปร cashback 2%
ได้เพิ่มอีก 2% แล้วก็ได้คะแนนอีกคูณ5 ด้วยเลิศปังมาก
ใช่คุ้ม
รูดออนไลน์เหมือนกัน เว็บจองโรงแรม Agoda Trip.com Traveloka Booking.com ทั้งหลายแหล่ มันจะมีข้อจำกัดเรื่องที่ว่าจะต้องรูดเป็นสกุลเงินต่างประเทศเท่านั้น ถึงจะได้ point ถ้ารูดเป็นสกุลเงินบาทจะไม่ได้ อันนี้เนื่องจากว่าเว็บไซต์พวกนี้จดทะเบียนที่ต่างประเทศ รูดด้วย Amex จะได้ไม่ต้องสนใจว่ามันรูดที่ไหน ไม่ต้องสนใจว่ามันตัดเงินสกุลอะไร ยกเว้นที่เดียว trip.com ที่รูดได้เจ้าอื่นเพราะ trip.com ตัดที่ไทยเนาะ
โหวตให้ BBL Amex ค่ะ
เขาก็ได้พอยด้วยถูกไหมครับ
ได้พอยด้วยไม่มีค่าธรรมเนียมด้วย
ไม่ก็ไม่ต้องสนใจด้วย 15,000ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
พี่แตงพี่แตง
เอเมกเนี่ยแหละครับผม
UOB Privy Miles นะคะที่เขาให้ที่ Agoda 5 บาทได้1คะแนน อันนี้คือ rate ดีมากๆ
ใช่ใช่ใช่มี
rate ดีมากไม่ค่อยมีคนพูดถึงก็ลองไปใช้กันดูค่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็จริงๆส่วนตัวแล้วอ่ะเป็นคนขี้เกียจจำว่าใช้บัตรใบไหนรูดโรงแรม
ขี้ เกียจจำ
ขี้เกียจแล้ว
ขี้เกียจแล้ว
<laughs> เพราะว่ามันเป็นเวลารูดโรงแรมอ่ะเราควรต้องเอาไปด้วยไงเวลาไปต่างประเทศเพราะว่าเรากลัวพลาดว่าเราจะไม่ได้เอาไปเพราะฉะนั้นเลยจะไม่กระจายหลายใบก็จะใช้แค่แบบ
อ่า เขาตรวจ
UOB Zenith หรือว่า Amex เหมือนกันเพื่อที่จะมั่นใจว่าเป็นบัตรที่เราพกไปต่างประเทศแน่ๆต่ออ่ะ
ไป
True Money
UOB World ค่ะ เพราะว่ายังนับ point ให้อยู่สำหรับ True Money ได้เป็นคะแนนคูณ 5 ด้วย
UOB Prefer กับ UOB World
พ่วงไป
อืม200ก็เอาใช่ไหมพี่
200ก็เอา
เหมือนกัน
UOB Prefer Max 200 ก็เอา
ใช่
อันนี้ยาก
True Money ผูกได้3ใบนะคะก็คือผูก UOB World เหมือนกันแล้วก็ UOB Prefer ถ้าได้ 15% 200 อีกใบหนึ่งที่คุ้มเหมือนกันก็คือผูก Lotus Beyond ค่ะเพราะว่าเขาจะมีโปรที่เราแค่ใช้100บาทเราจะได้คืน10บาท
Wallet ที่2ครับ Grab เอาบัตรเครดิตขนาดพ่วงจ่ายใน Grab ครับ
UOB One ได้คืน 5% กับ UOB Grab ได้แต้มคูณ 10 ครับ
UOB Grab UOB One แล้วก็ UOB Prefer ค่ะ
Prefer ได้อีก <laughs> ได้ 200 บาท
อ๋อ ของ UOB กินเรียบเลยนะ Grab ใช่ไหม
UOB กินเรียบ
UOB One กินเรียบครับ
เอ๊ะ
เจ้า
ใช่
กสิกรมีไหม
อื่น ดูไว้
category ต่อไปรถไฟฟ้า BTS รายครั้งพ่วงยังไงให้ได้ point
บัตรและบิตกับ LINE Pay ใช้บ่อยสุดคือ UOB One ได้คืน 10%
ถ้าไม่พกบัตรใช้ Line Wallet ในแอป Line ของเรานี่แหละแต่พ่วงกับบัตรเครดิตในบัตรในกลุ่ม UOB
ไม่ได้นั่งเนาะ
No idea เลยไม่รู้
เราขับเบนซ์หรือเปล่าครับ
การสแกนจ่ายเลือกเป็น Line Pay แล้วบัตรก็ที่ผูกไว้ก็เป็นบัตร AEON ที่ผูกเอาไว้ แต่ว่าก็เพิ่งมารู้เหมือนกันว่าไอ
อืม
AEON Rabbit เนี้ยสามารถแตะจ่ายได้เลยที่ประตูรถไฟฟ้า
มันมีบัตรและบิตอยู่ในบัตรเครดิต
Q4 2025 ขึ้นทางด่วน
Union Pay ค่ะ
ยังไงครับ
50 บาทลดเลยทันที10บาท
เอาบัตรไปแตะปุ๊บไม่ทำให้รถข้างหลังรำคาญเลยมันแตะปุ๊บแล้วไปเลยแล้วมันขึ้นตรงที่จุดขึ้นรถ50 บาทแต่พอตอนเย็นทุกคืนมันเขียนส่ง SMS กลับมาว่าตัดเราไปแค่40 บาท
ใช่ไหมที่นับแต้มให้ขึ้นทางด่วนก็จะมีการ์ดเอ็กมีกสิกรกรุงเทพ
Easy Pass อะเติมผ่าน Shopee Pay ตอนมันมีโปร
นั่นแหละ
อ่า
ไอ้ KBank Shopee จ่าย
ก็ลงไปอีก
ใช้ M Pass มันมีวิธีอยู่
ยังไงไงแชร์หน่อยแชร์
ฟังขอฟัง
เดี๋ยวบอก
เมื่อกี้ BTS นะต่อไป MRT
ก็ต้อง UOB One UOB
UOB One
วัน
ยังไง
One
วันค่ะวันเหมือนกัน
มันได้กี่เท่าไหร่มันได้เท่าไหร่
แต่ได้เลยได้ 10%
ได้10%ค่ะ UOB 1
โอ้โหตายแล้ว
เดือนนี้ต้องใช้ Union Pay ประมาณ 50%มันตัดที
Union Pay มาเหมือนกัน 50%
0.5 limit สิทธิ์ที่ 60,000 สิทธิ์ทั้งแคมเปญนี่มันเดือนกว่าแล้วมันยังไม่หมดเลยแสดงว่าคนรู้น้อยจริงๆ
โอ้ อืม
MRT ให้ใช้บัตร Union Pay ใบนั้นตัดก็ได้เพราะฉะนั้นวันหนึ่งตัดบัตรเครดิตแค่40 บาท
อืม
ถึงแม้กูจะจ่ายไป80ก็เถอะ
ปีนี้ Union Pay ลุกหนักมากจริงๆค่ะ
เดี๋ยววันนี้ขึ้นจะใช้เลย
เลือกใช้ Travel Card ใบไหนกันคะ
ใช้เป็นบัตรเครดิตค่ะก็
อ๋อสายเน้น point
เป็นสายเน้น point ถ้าเกิดว่าไปยุโรปก็จะใช้เป็น KTC JCB เพราะว่าเขายังนับแต้มให้ ถ้าไปใช้ในสหภาพยุโรป ถ้าเกิดไปใช้ต่างประเทศก็จะเป็น TTB Absolute FX Rate 1%หรือบางทีก็จะใช้เล่นโปรของ KTC ที่เป็นเงินคืน 2% 1%หักกับ FX rate แล้วก็คือเท่ากับเสมอตัว
หมายเลข1 YouTrip หมายเลข2 SCB Planet หมายเลข3กรุงศรี Boarding Card แต่ย้ำอย่างหนึ่งว่าถ้าซื้อตั๋วเครื่องบินควรจะซื้อด้วยบัตรเครดิต เนื่องจากว่ามีประกันเมื่อมีปัญหาตั๋วเครื่องบินไหลแล้วมันเคลมได้ อันนี้เป็นทิปสำคัญนะครับ ตั๋วเครื่องบินเป็น category เดียวที่อยากให้ซื้อด้วยบัตรเครดิต เพราะในบัตรเครดิตมันจะมีหลาย ๆ อย่างที่สามารถที่จะเวลา flight มัน cancel flight มันปรับเปลี่ยนเราได้ benefit มากกว่า
SCB Planet กับ YouTrip แต่ทีเนี้ย SCB Planet ถ้าเกิดเป็น AUM ของไทยพาณิชย์นะครับ จะไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม
ของ Fresh มีทุกใบนะคะ Travel Card แล้วก็ทุกทริปพยายามจะไปรูดเพื่อเทียบกันว่าใบไหน rate ดีที่สุดจะสลับกันระหว่าง YouTrip กับกรุงศรี Boarding Card อันเนี้ย rate ถูกสุด แต่ว่าบัตรที่มักจะพกตลอดทุกทริปก็คือ YouTrip เพราะว่าเขากดเงินในต่างประเทศเนี่ยฟรีค่าธรรมเนียมการกดเงิน ก็เลยจะพกติดไว้เผื่อเราจำเป็นต้องใช้เงินสดค่ะ แต่ถ้าอันไหนที่เราใช้บัตรเครดิตได้เนี่ยแน่นอนว่าใช้บัตรเครดิตก่อน
งั้นถ้ามาที่บัตรเครดิตยิง ad Facebook กันบ้าง เป็นสกุลเงินไทย เก็บขอให้เป็น BBL Amex ค่ะ
สกุลเงินบาทสกุลต่างประเทศ American Express ครับใบไหนก็ได้
BBL Amex ด้วยครับผม
Amex Platinum ค่ะ ต่อไปบัตรเครดิตสายแลกไมล์ค่ะ
โอเคแยกย้ายครับผม
แยกย้ายเลิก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  เฮ้ยแต่มันยังเหลือใบหนึ่งผู้รอดชีวิต American Express ยังได้อยู่โดยเฉพาะบัตรการบินไทย
คอแห้งแล้วค่ะ
จบได้แล้วได้แล้ว
อารมณ์